ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ต้องนะคะ ก็พาคณะลูกทัวร์นะคะ
ค่ะ
โดยสายการบินนี้นะคะ มาถึงที่นี่ค่ะ คุณแม่ค่ะ ที่ไหนคะ
ที่ ตรังแล้วค่ะตอนนี้ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตรังนะคะเดี๋ยวเราจะไปพักที่พัทลุงนะคะคืนนี้
ที่ตรังค่ะ ค่ะค่ะ
อ่านะคะเราจะไปพักที่ เอ่อชาโต้นะคะที่โรงแรมชาโต้ที่พัทลุงนะคะ
ชาโต้ตื่นเต้นจังเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ
โอ้เลิศมากเลยค่ะคุณลาล่า
เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าบรรยากาศจะสุดโรแมนติกแค่ไหนนะคะ
แน่นอนเลยค่ะว่า
เออ
อลังการแน่นอนเดี๋ยวเราจะนั่งรถ เอ่อจากตรังไปพัทลุงนะคะ
ค่ะค่ะอุ้ยเราเจอเออเราเราเจอเออดาราคู่หนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณคะ คุณคะ เขามาเป็นคู่ ดาราคู่หนึ่งค่ะ คุณคะ คุณคะ คุณ คุณคะ <laughs> ดาราคู่หนึ่งค่ะ มีคนมารับนะคะ
แล้วก็จะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อรถกันต่อ
ไปต่อรถนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางอีกเอ่อหกสิบกิโลนะคะ
หกสิบกิโลค่ะ
ค่ะขึ้นเขาไป
ไปด้วยรถอะไรคะ
รถเนี่ยค่ะรถเข้ามารับมันรถอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> คณะลูกทัวร์ค่ะ คณะลูกทัวร์ค่ะ
รถอะไร
ข้าวมาก หิวค่ะ <laughs> ใจเย็นลูก
อุ๊ย
เย้
เย้
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะสาวๆลงมาเลยลูก
ชาเตอร์แอนอะไรนะ
ชาโต้เดอแอนนี
The แอนนี่
่
โทษที
ชาโต้เดอแอนนี่นี่นะคะอยู่ที่พัทลุงนะคะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงอยู่ในตัวเมืองพัทลุงเลยค่ะนี่ดูบริเวณรอบๆกว้างๆก่อน
ค่ะ บรรยากาศแม่หนูนึกว่าอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ยุโรป
คือไม่คิดนะว่าที่พัทลุงนี่จะมีแบบว่าอะไรแบบนี้
อยากไปดูบ้านอ่ะ
คือ มานี่มามานี่นี่มาเข้ามา
อยากไปดูบ้าน คือบรรยากาศแบบเหมือนเมืองนอกเลยบอกเลย
ใช่ค่ะ
สไตล์บุ้งสไตล์บ้านนี่แบบเฮ้ยน่ารัก
นี่คือแบบที่ติดต่อเข้ามา
Welcome
เวลคัมค่ะเชิญค่ะลองทำไปนี่ค่ะ นี่นะคะนี่คือห้องรับรองที่ แบบว่าถ้าเกิดใครมาพักที่นี่เนี่ยก็ตื่นเช้ามาก็รับประทานอาหารได้
คือที่นี่เลย
ใช่นี่ก็คือที่รับประทานอาหารเช้าอรัวราไหมคะ
อโรรามากคือแบบว่าเป็นเซตเลย
หรูหรามาก
ค่ะดูดูดูถ้วยชามแบบแทบจะไม่กล้ากินเลยทีเดียวอืมนะฮะ
สวยมาก เอากลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะแต่ก็ต้องจ่ายนะคะ
โอเค โอ้ยตาย
อ่ะเรามาดูห้องพักกัน
แต่งตัวออกมาดินเนอร์ตรงนี้กันเดี๋ยวไปดูห้องพักก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะ นี่
ห้องแรก
ห้องแรกห้องนี้เป็นห้องคาวบอย
ห้องคาร์บอยอุ้ย
หนูจองห้องนี้
แม่ต้องต้องต้องแต่งตัวแบบ คาร์บอยไหม
ดีละคืนนี้มันต้องเป็นคาวบอยนะ
อ้าวคืนนี้จะไปขับบ่อยค่ะ
ลาล่ามันมีปืนอ่ะ
นี่นี่นี่มีปืนด้วยมึง
เธอต้องพกด้วยนะเธอต้องพกด้วยนะ
เออ เลิศมากค่ะนี่ห้องของลาล่าคืนนี้ลาล่าจองห้องนี้ค่ะ
ห้องคาร์บอยนะ เธอต้องขี่ม้านอนนะ
ไป
ดูห้องคุณลูเอาห้องคุณแม่ต้องก่อนเนาะห้องคุณแม่ต้อง
นี่แล้วในห้องนะคะพอเข้ามาถึงนี่นี่ค่ะ welcome welcome ด้วยนี่ผลไม้นะคะ แล้วก็มีชากาแฟกาแฟนะคะ ตกแต่งตกแต่งห้องสวยมากเลยเนาะ
สวยค่ะ
เป็นห้องคาวบอยห้องหนึ่งเธอแตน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 เมื่อกี้เป็นห้องคาวบอยแล้ว
อันนี้ห้องอะไรแม่
Paris
ห้องปารีส
ใช่ค่ะ Paris
อยู่เมืองนอก
อุ้ยดูดีมากเลยอ่ะ
นี่ Paris เหมือนอยู่ Paris ไหมคะ
เลิศอ่ะ
Paris เลิศไหมคะ Paris ห้อง Paris คืนนี้ฉันจะนอนที่ห้อง Paris กับเป็ดตัวนี้
ดูดีมากเตียงนี้แม่เหลือไว้ให้ใคร
ไม่บอก
อุ้ยตายแล้ว
ฉันจะนอนกับใครเรื่องของฉัน
แม่อย่าเสียงดังนะ
เออ
เอออย่าเสียง
โอเค
ไปดูห้องฮันนี
ดังนะ
ไปห้องนอนของคุณ
มูน ลูลู
ลูลู
ห้องฮันนีมูน
บอกเลยว่า มาฮานีมูน
เลอะเลอะ อ่านะคะนี่เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะหูสวยมากชื่อว่าบ้าน
ไม้สนค่ะ
บ้านไม้สนนี่เอาเข้าไปสิคะเชิญค่ะอู้ว้าว
เลิศมาก อันนี้คือบ้านแบบ พร้อมทุกอย่างเลย อันนี้เป็นครัวนะคะ
อื
คือเปิดทำครัวได้เลยอ่ะ
ม นี่เหมาะสำหรับคนที่จะมาฮันนีม
ใชู่
น
ห้องนี้เป็นห้องฮันนีมูน
มีห้องแบบว่าแบบเก๋ๆ มีเทียน มีอะไรอย่างงี
เลิศเลิศ
ตู้เย็น้น่ารักมาก
นี่ดูตู้เย็นน่ารักสวย เปิดดูสิ เฮ้ยใช้ได้จริงนะ มีน้ำให้กินด้วย อืม ตู้เย็นน่ารัก เอาห้องนอนต้องอยู่ข้างบนแน่เลย
ไปดูสีห้องจัดหนักน่ะ
อ่า คุณลูลูนำขึ้นไปสิ
มาเลยค่ะ ห้องจัดหนักค่ะ
เชิญค่ะเชิญ
ต้องถอดรองเท้านะ
โอ้ยต้องถอดนะ เพราะว่าเขานอนไง
ใช่
โอ้
เออ
ย
ต้องถอดรองเท้า
ต้องถอดนะ เพราะว่าเขานอนไง เขาเลยให้เราถอดรองเท้าไปค่
ไปค่ะ
ลา
ะ
ฮะ
ห้องฉัน
ขอนำได้ไหม ลูกมันรอดมากดูสิ คืนนี้ลูกต้องจัดให้หนักเลยนะลูก
ล่าใช่มาก
ท่าไหน
คือเลิศมาก คืนนี้จะนอนตรงนี้
โซฟาเหรอผู้ชายนอนเตียง
และ
นอนกับใคร
ไม่บอกเหมือนแม่แหละ
อุ้ย
แม
เราก็ไม่บอก
่
เราก็ไม่บอก
เราก็ไม่บอก นี่น่ารักมากห้องน่ารัก
น่ารัก น่ารักมากเหมือนบ้านแบบฝรั่งอ่ะ
เนอะ เป็นแบบว่าบ้านเหมือนบ้านใต้หลังคาของฝรั่งอ่ะเนาะเออ
ใช่ ห้องพักใต้หลังคาอย่างงี้
เหมาะมากเหมาะมากสำหรับการที่แบบว่าเออมากันสองคนมาหนุ่งหนิงกุ๋งกิ่งอ่ะ
ใช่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 ถ้างั้น เชิญแม่กับล่าลงไปค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
จะเริ่มแล้วเหรอลูกจะเริ่มแล้วเหรอ
จะเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยว
อ่ะไป
งั้นเราก็ไปแต่งชุดสวยๆพร้อมดินเนอร์กัน
ดินเนอร์คืนนี้เหรอ
ยังมีอีกหลังหนึ่งประตูแดง
โอ้ประตูแดงอีกหลังนึงไปค่ะไปค่ะ
เออเออเออไปไปมา
ประตูแดงประตูแดงประตูแดง
ไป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 
ไปนี่เดี๋ยวจะไปดูบ้านอีกหลังหนึ่ง
อีกหลังหนึ่ง
บ้านอะไรบ้านประตูแดง
บ้านประตูแดง ประตูแดงภาษาอังกฤษว่า
Red Door
เรด
Red Door นี่มีเรือคายักด้วย
พายเรือคายักมานี่
เรดไป
นี่ไงภายในคลองนี่
ภาษาดี บรรยากาศเขาดีมากเลยนะแม่
ใช่ นี่ก็คือเป็นสระว่ายน้ำ
อันนี้แบบ private เลยไหม
private เลยค่ะ private
อื
private มากๆ
ม ใส่ตีโป่งได้ปะ
คือเราดูเป็นผู้ดีนิดนึงแหละ
อ๋อโอเคค่ะอ๋อโอเคโอเคคิดเนาะ
มาค่ะมาอุ้ยเสื้อเธอสีแดงเข้ากับประตูเลยเนาะ
เธอรู้ใช่ไหมล่ะว่าจะเป็นประตูแดง
เธอรู้ใช่ไหมว่ามันบ้านสีแดงอยู่
เขาตัดเตรียมไว้หมดเลย เปิดประตูหน่อยค่ะที่รัก
เออ ใครมาหาก็
เออ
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 เออนะคะ
แล้ว
ดูสิ
แล้วก็ให้ลากเข้าไปหนูจะล็อก
เออ ล็อก เออ
เข้าไปดูเข้าไปดูกัน
เข้าไปดูข้างในกัน แตนแตนแต
ว้า
น
ว
อุ้ยรถอ่ะ
แต่ละหลังมีการตกตาจะตก
อุ้ย
ตกแดงตกตา
ตา
ตกแต่ง
อะไรล่ะ
คือแต่ละหลังแต่คือบ้านที่นี่นะคะ มีทั้งหมดแค่สี่สี่ห้องไหม
หนึ่งสองสี่
สี่
สี่ค่ะ
ค่ะ
มีทั้งหมดแค่สี่ห้อง แต่ก็คือที่เป็นห้องในบ้านใหญ่สองห้อง
ห้องใหญ่
แล้วก็บ้านบ้านแยกเนี่ยคืออย่างละหนึ่งหลัง บ้านนี้ก็คือประตูแดง แล้วก็มีที่นอนอยู่ข้างบนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือมาที่นี่เป็น private เป็นครอบครัวเป็นเหมือนกับ เอ่อพูลวิลล่าเหรอ คล้ายๆนะ
อารมณ์ประมาณนั้น
เอออารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้บ้านไม่ติดกันเท่านั้นเอง
แต่ว่าเราไม่ต้องไปออกเขาเรียกว่าไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศแต่ได้บรรยากาศ
มาแบบครอบครัว
ได้บรรยากาศใช
ต่างประเทศ
ใช่
่ ได้เป็นแบบ
เหมือนอยู่ยุโรปอะไรอย่างงี
ใช
อันนี้เราก็
้
่
มอบมาห้องนี้ให้เป็นห้องเรือนหอสำหรับอีกหนึ่งคู่
เออ
เออ
เราได้บุญเนาะ
อยากดูข้างบนน่ะ
เออเราได้พูด
เรานี่ได้บุญเนาะ
อยากดูข้างบนน่ะ
เออไปไปไปค่ะไปค่ะ
อ่ะไปค่ะ
คือบันไดนี่ต้องจับดีๆนะ
ค่ะบันได เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่แบบว่าถ้าเมานะคะอย่าฝันว่าจะได้ขึ้น
คือถ้าเมานี่
ขึ้นได้แต่ลงน่ะพรึบเลย ลงนี่พรึบ
คือถ้าเมานี่นอนข้างล่าง
เออ
นี่อีกสไตล์หนึ่งว่ะบ้าน
ใช่ นี่ก็คือแบบว่าเป็น เอ่ออารมณ์ก็คือบ้านใต้หลังคา
แม่ไหวไหมทำไมหายใจเสียงดังอย่างนั้น
เออ
บายยังโอเคอยู่
เออ
โอเคนะโอเคนะ
เออ
เฮ้ยมันดูดีมากเลยโอ้
นี่แบบว่าเบาะหนังเบาะหนังแบบว่า นี่เฟอร์นิเจอร์นี่เนี่ยนำเข้าหมดเลยนะ
อืม
เฟอร์นิเจอร์นี่แบบว่าจากฝรั่งเศสจากอิตาลีอะไรพวกนี้หมดเลย
จริงเปล่า
จริงๆ
เลิศ
อืม
ทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวพัทอะไรคุณรู้
ไม่แข่ง
ไม่เคยมีเหรอที่บ้าน
ไม้แขวนไม้แขวน
ใครที่มาเที่ยวพัทลุงนะคะก็
ค่ะก็ฝากเลยนะคะ
ที่พักเก๋ๆวิวดีบรรยากาศดีไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะที่ไหนนะคะแม่
ชาโต้
เดอะแอนนี่ค่ะ
เดอแอนนี่อ่านะคะ
เออ
ชาโต้เดอะแอนนี่ค่ะ
นี่แบบว่ามีเตียงให้นั่งแบบว่า เก๋ๆเนอะเล่นๆเนอะ
นวดเออ
นวดเลือด
นวด
เขาไป
นี่
กันเสร็จ
ทำอะไรวะ
นวดกันเสร็จแล้วก็มานาบตรงเตียงค่ะ
หน้า
เลิศมากค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
เย
เนื่องในวันที่ยี่สิบเจ็ด
้
กันยายนที่ผ่านมา
อ้าย
เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนูลาล่า
อ้าย
อายุครบ สิบสาม ปี
ที่เหลือนะคะที่เหลือ
ที่เหลือที่เหลือ
ที่เหลือฝากธนาคารเอาไว้นะครับผม ทางชาโต้เดแอนนี่ที่พักโฮมสเตย์ของพัทลุงในแนวสไตล์ยุโรปยินดีต้อนรับหนูลาล่าและก็ทีมงานทั้งหมดด้วยนะครับ ขอให้หนูมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ประกอบกิจการใดก็ขอให้สำเร็จทุกความปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา ยี่สิบ กิโล
โอ๊ะ
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
เล็กๆน้อยๆค่ะจากชาโต้เดนี่
ยี่สิบโลจ้า
ยี่สิบโล เค้กสวยจัง
กูจะกล้ากินไหม
หม่อมแม่คะ <laughs> วันนี้อาหารเบรคฟาสต์ของเราเช้านี้นะคะ มีอะไรบ้างคะคุณแม่ช่วยแนะนำเลยค่ะ
คือนะคะไหนๆก็ลูกหลานเนี่ยนะคะมาเที่ยวทางใต้นะคะลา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 มาใต้เนี่ยคุณแม่ก็อยากจะให้หนูเนี่ยทานอาหารเป็นแบบอาหารพื้นเมืองทางใต้นะคะจริงๆแล้วที่ชาโต้ของเราเนี่ยนะคะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสแต่ว่าหนูนะเห็นคุณแม่นะเห็นว่าหนูคุณหนูมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยอยากจะแนะนำให้ทานอาหารแบบพื้นเมืองทางใต้ของเรานิดนึงเริ่มกันที่นี่เลยค่ะคุณน้องคุณหนูค่ะนี่คือข้าวยำค่ะไม่ใช่ข้าวระยำนะคะข้าวยำค่ะ
อ๋อ ข้าวยำค่ะ
นี่ดูนี่ข้าวนี่ก็เป็นข้าวสีข้าวสังหยดนะคะ
อ๋อ
อ่านะคะนี่ก็คือเครื่องเครื่องเคียงเครื่องเคียงของข้าวยำนะคะจะเป็นไปด้วยข้าวคั่วคือนี้น้ำบูดู
เครื่องยำเออ
นี่มะพร้าวคั่วนะคะแล้วก็ผักนะคะจัดเรียงสวยงามนะคะแล้วนี่ก็คือหมี่นะคะบะหมี่เขาเรียกว่าหมี่กะทิหมี่ผัดกะทิ
มีผัดกะทิ
อืมรสล้ำอลังการมากแล้วก็นี่เป็นกระเทียมหอมเจียวนะคะไว้ไว้โรยหน้านะคะนี่เปิดสิคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะนี่นะคะไก่ย่างนะคะนี่ไก่ไม่ใช่ไก่ย่างเขาอะไรสักอย่างหนึ่งนะไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
นี่ไก่ย่างนะคะ แล้วก็นี่
ทีเด็ด
ทีเด็ดเลยค่ะ ต้องกินนะคะ นี่คือแกงน้ำเคย ภาษาใต้เรียกแกงน้ำเคย
แกงน้ำเคย
คือแกงไตปลานั่นเอง กินกับขนมจ
หมอีนิงค่ะ
น เอ่อกินกับขนมจีนนี่มีแกงเขียวนะคะ และนี่ก็คือน้ำแกงน้ำแกงป่าน้ำแกงเผ็ดใต้นะคะ แล้วก็นี่ แกงอีกแกงหนึ่งที่มันคู่กันนี่ก็คือนี่พัทลุงแท้เลยนะคะ แกงกะทิ
โอ้
อืม กินขนมจีนแล้วก็ผักแหนมตักแล้วผักขนมจีนที่พัทลุงนะคะ บอกเลยว่านี่ นี่ขนาดเรามากิน
สดสดแม่
นี่ดูผักนะคะแล้วผักหลังบ้านนี่ผักต้ม นี่ก็ผักลวกนะคะ ผักดองนี่ และมีนี้ทั้งหมดน้ำขนมจีนมีทั้งหมดสี่น้ำแกงนะคะลูก
โอ้โห
นี่สี่แกงเนี่ยเรียงอยู่เนี่ย นี่ก็แกงขนมจีนน้ำแกงขนมจีนหมดเลยนะคะน้ำเสื้อแม่ อ่านะคะ นี่นะคะ นี่คืออาหารเช้าที่ต้อนรับคุณลาล่าวันนี้
ค่ะ อันไฮโซตั้งแต่จานหนูใช้จานไม่เริ่มใช้จานไม่เป็นแล้วค่ะคุณแม่ มันเป็นเครื่องทองเครื่องไปด้วยทองไปหมดเลยค่ะ
ก็ทุกอย่างก็เป็นเครื่องทองเครื่องทอง
ดูคุณแม่ไฮโซมากเลย
แต่จริงๆอ่ะแก้วเราสลับกันนะคะ แก้วนี้ควรจะอยู่กับหนู เพราะว่าเป็นดอก
โอเคค่ะ นี่ก็กินข้าวเช้ากันแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะลงสระกันนะคะเออื
อ ม
ดูดี
เดี๋ยวจะลากไปกินในซ่า
ค่ะ โอเคค่ะ
Recess as about him and cheese sandwich and a
โรงเรียนไหนอ่ะ
bottle of a water from a corner shop.
อ่า โอเค
Ah.
หัวเราะทิพย์แล้วหนึ่ง
เอาอ่านต่อสิอีล่า
Mango is one fruit, white, candy is true or small, one with the dust. That is the color where this me was support sky or the person war.
The room is dark. The room is dark. The uh, course. ว้ายปิดแอร์ทำไม
ทุกๆคนค่ะทริปนี้นะคะล่า happy ที่สุดคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่หาที่พักผ่อนสุดโรแมนติกค่ะ ชาโต้เดอะแอนนี่พัทลุงค่ะ ขอบคุณคุณลุง ขอบคุณพี่หมวย ขอบคุณคุณแม่ต้อง ขอบคุณคุณปืนนะคะ ที่ดูแลลาล่าเป็นอย่างดีค่ะ ทริปนี้จุกๆกันไปเลยจ้านะคะ แล้วก็ลาล่าก็มีตัวช่วยนะคะ ในการออกเที่ยวครั้งนี้แบบกินจุกๆ เราก็ต้องใช้ตัวนี้เลยมาเดล่าไฟเบอร์และก็หน้าผ่องฉ่ำๆกับลาล่าเลิฟลี่มูดทริปหน้านะคะลาล่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ บ๊ายบาย